ผม No Accent Famous แล้ววันนี้เราอยู่กับคุณจูเนียร์นะครับแนะนำหน่อย
รังสีอวหิตอยู่ด้านหลังคุณ
โอเค เรามาหาห้องไอ้นี่กัน
รังสีอำมหิตอยู่ด้านหลังคุณ
นี่ chapter 1
อยู่ด้านหลังคุณแล้ว
นี่เจอห้องสอน player แล้ว นี่ก็
จะมารอเขต
โอเคทีนี้เราก็จะต้องรอในนี้อีกประมาณสัก 3,000 ปีนะ โอเคเราเข้ามาในนี้แล้ว
ตัวมันเผ็ด
Photo Sensitive Warning
ฮะ โฟโต้ซินเทซิส
แล้วต้องทำอะไรกับทางฉันนะ
แปลว่าอะไรโฟโต้ซินเทซิสอย่ามารอชื่อเพื่อน
ใช่อันนี้ ฉันมอใจอยู่แล้ว Alright then I'm perfect shot and
โอ้เห็นที่ข่อยเล่นเกม
มันอ่านว่าอะไรวะให้ผู้ชมแปลกันเองแล้วกัน รู้สึก
เห็นที่ข่อยเล่นเกมด้วย
I'm sure they would understand ฉันแน่ใจว่าเขาเข้าใจ Dark Echo เสียงเรียกร้องแห่งความมืด แปลไทยโดย AR223
Loser baby loser กับ
เดี๋ยวก่อน
baby ได้
เอออย่าร้องเพลงนะมันติดลิขสิทธิ์
โอเคก็ได้ก็ได้
แล้วไอตีเข้าได้หรือยังเนี่ย เดี๋ยวเอาไฟฉายจ่อหน้าเลย
ยังเลย ไม่เสร็จ
คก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 
เดียวก็ไม่ได้ เนี่ยกำลังโหลดเกม 0% นะ
เหมือนมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
อาจจะใช้เวลาสักครู่
เหมือนสุคุนะเลยยิ่งแบบหน้าอะไรอ่ะหน้าสองหน้าภายในหัวเดียวอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันน่ากลัวทำไมมันแปลกๆวะ
สุคุนะ
อันนี้รู้เลยไอ เดี๋ยว
อารมณ์สูงสุด ตึ้ง จ้า ไม่ตาย ฉันจับฝน
ส่งแม่งเลย
สรุป
หรือยัง น้องนายเสร็จหรือยัง
แดง
เอ้ยน้องนายเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อ้าว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
โอเคเราเข้ามาแล้วโอเค
ชื่อ
เอาเราต้นบลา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 
เฮ้ยเกมนี้ภาพสวยว่ะ
บลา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 
เอาล่ะสิ่งแรกก่อนคุณมีทุกอย่าง
ดาบาดาบาดา ดาเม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 ดา ดาเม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 
ฉันเชื่อ เช่นนั้นมันเป็นงาน เขา ยังอ่านไม่จบ อย่าลืมว่าถ้าคุณ
คุณสรุปคุณกินนมเสร็จยัง
อยากร่ำรวยเพียงแค่จากภาพ โอเปล่า โอเปล่า
คุณสรุปกินนมเสร็จยัง
โอเคกล้องอยู่ไหนฮะ และทำงานทุกอย่างได้ที่สิ่งนี้
Make sure ขั้นแรกเราต้องไปที่
เปิดเองเปิดเอง ตู้เสื้อผ้าเปิดเอง
ประตูภาพเปิด
ตู้เสื้อผ้าเปิดปิดเองเปิดปิดเอง
ไปที่ theater ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ค้นหา
โอเค
วิธีไปโรงละคร
ประตูมันล็อกสินะ
ค้นหาวิธีไปโรงละคร
ประตูมันล็อกต้องหาทางอื่นเข้าไป
ตรงนี้ก็คงเป็นโรงละคร
ตามจริงเบียมันไม่มีทางอื่นไปเลยเหรอพระเจ้าแล้วทำไมภาพอย่างมืดเลยวะ ภาพก็ไม่ได้หนีคิดแล้วแบตไฟฉายดับแล้ว
แบตเตอรี่อยู่มีแบตเตอรี่อยู่
เราต้องหา
ภาพวาด
นี่ไงภาพวาด
store เอาหยิบหลิบภาพวาดไปเลย ไอ้ washroom อันนี้ washroom ต้องการ หา store อยู่ไหนวะโอ้โหอะไรวะเนี่ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อคนอื่นหายไปไหนหมด นี่คือกำลังให้กับฉันเหรอ ยังไม่ได้หลอกเลยนะ จะกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ
เอาป้าเออตกลงพรุ่งนี้คาซิโออ่ะ
ฮะ
จะไปตรงไหน
แบตหมดเหรอ
โอ้ โอ้ย
โอ้ยแบตหมดจริงด้วย
ลาลีบอกโอ้ยตอบกูเนี่ยโอ้ยได้ยินไหม pick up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 
แบตหมด
แบตเตอรี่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 อ่ะ
นมให้หมดสิลูก นาย นาย
โอเคนี่ไงเจอ puzzle แล้ว
นาย
แบตหมด
กินนมให้หมด
โอ้ วัตถุประสงค์
ต้องหารูปพวกนี้อ่ะ หารูปเนี่ยมันจะมีออเดอร์อยู่
ย่า
โอเคเรียงตามนี้เอา มี
นี่
อ้าว
หมดเวลาแล้ว
เฮ้ย นี่เจอแล้ว มี ออเดอร์มีผู้หญิงชายล่มแล้วก็ชายเอ้ยใช่อันนี้อันชายต้องอยู่ตรงนี้ แล้วอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้มัน cell block B ไม่ใช่ อ้าว อ๋อยังอยู่นี่หว่า
เยอะ
ว้า ไม่เจออะไรไม่เจออะไรเลย
วะ
ภาพหญิงเก็บไปหรือยังอะภาพหญิงไว้อันแรกสุดเลย
เก็บแล้ว
แล้วมีภาพชายลมอ๋อนี่เจอแล้ว
นายตี้ครับ
แล้วมีภาพผู้ชายอะ
นายตี้
ผู้ชายล่มอะอยู่กับจูเนียร์จำได้
ตี้มาอ่าน
ภาพชายล่มอะอ๋อนี่ชายล่มนี่เจอชายล่มแล้วนี่ชายล่ม โอเคชายล่มอยู่นี้เยวิโก้ มาริโอ โอเคทีนี้เราเข้าไป
นี่
สวัสดีครับผู้ปกครอง
มากันเลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ทุกท่าน ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วครับ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดเปิดเปิดไฟต้องเปิดเป็นอันดับแรก
เริ่ม
เปิดประตูห้องขังไว้เผื่อมีอะไรมาเราจะได้ซ่อนทัน
มีเด็กๆหลายคน เล่าให้ฟังว่ามีเล่นเกม แล้วนอนดึกกันมาสเตอร์ขอฝากเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ดูสิ
ไม่อยากให้
ฮ่าฮ่าจูเนียร์รออยู่ห้องนี้ได้เลย
ง่ วงเพลีย
ห้องนี้
ระหว่างวัน
เดี๋ยวเกิดมีอะไรมาถ้าเกิดมีอะไรมาให้ซ่อนในนั้นทันทีเว้ย
ขอบพระคุณมากมาก ไม่
เราซ่อนแล้วล่ะ เอ๊ะมันต้องปิดประตูก่อนหรือเปล่า
ประตูไม่จำเป็นต้องปิดนี่
เดี๋ยวก็ได้
เรื่องของผมด้วย
ตื่นนะครับ
จะถ่ายรูปก่อน
เพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อี แอบไม่ต้องกลัวนะ ถ้าทำอะไรอย่างนี้เนี่ย นี่ไม่ใช่ที่ร้างเหรอ โอ้ยโอ้ลูกสาวของผมไม่โอ้ยผม ด้วยปล่อยผมออกไปผมเห็นในสิ่งนั้นน่ะ ไอ้หน้าฉัน ทางที่ทางออกไปมีใครอยู่นี่ไหม โอ้ยนี่คือแล้วจะได้เห็นมันกำลังล่ออยู่ ไอ้ดินได้ยินอะไรอ่ะนั่นไงหมดแล้วซ่อนเร็ว โอเค
นี่ไงกระตุกสะท้อน
พระเจ้าหาลำบากหางานลำบาก
เฮ้ยไม่ เรามองอะไรไม่เห็นเลยอะเพื่อน
นั่นแหละดีแล้ว ตอนไปเลยเดี๋ยวรอมันมา
เรากากเรื่องนี้มากเลยอะ
เนี่ย โอ้ย
มองอะไรไม่เห็นนะไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวรอจนกว่า เมื่อกี้ยังเห็นจูเนียร์อยู่ข้างนอกอยู่เลย โดดติ้ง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 อยู่ตรงนั้นอ่ะ ไม่พอใจละ นี่ไงออกนี่ไงออกได้ละ เจ้าไฟมันก็เปิดดีๆดิ ไม่เห็นต้องเปลืองแบตไฟฉายเลย โอเคทีนี้ก็ โอ้อันนี้คือเปิดไฟ นี่ไงเจอแบตเตอรี่ฮ่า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 เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย อะไรอยู่ข้างในนี้วะก็ไม่มีอะไรนี่ ทำไมอยู่ดีมีเสียงปุ้ง
เนี่ย
ไป แล้วเหรอวะ
เหยียบแป๊บ
เนี่ย ที่นี่มีช็อกกี้เต็มไปหมดเลย ต้องทำกัน โอ้ยอย่าปิดปั๊บ ปิดอะไรตอนนี้เล่า ไปโอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มีตุ๊กตาเดินมาหาจูเนียร์เมื่อกี้ จูเนียร์ไม่เห็น
ขอหมอนทอง
ด้านนี้ด้านนี้นี่ อุ้ย
หืม
เมื่อกี้เห็น
นี่ครับ ขอบคุณครับ
รถเก็บ
เปิด นี่ไง เราเจอมันเรียกว่าอะไรวะ theater ละ มา ทีนี้ก็รอ โอเคทีนี้เราเข้ามาได้แล้ว เราก็จะ
อ้าว
อยู่
คนหนึ่งอะ
ฮะไอตี้เหรอ อ่าฮะแบตไอตี้หมดแล้ว นี่ไม่ฉันเข้ามาได้แล้ว นี่เราเซตทุกอย่างให้พร้อม ทีนี้เราไป นั่นโอเค โอเคกล้อง5ตัวไฟ4ตัวไอสถานที่ที่มีไอ้นี่ต้องหาไอ้คัทเอาท์มันเรียกว่าอะไรวะจำชื่อไม่ไงอยู่นั่นอ่ะ
บ้านบ้านนุ่นวอยมัน
มันมักจะอยู่ตรง
บ้านพ่อเขาอะบ้านที่เขาเคยอยู่
นี้ใช่ไหม เจอละ โอเคคัทเอาท์
อยู่แถวแถวสวนสวรรค์
วิด
เหรอ
Here we go.
เอออยู่ตรงวัดไฟ
This is Mario.
วัดไฟ ตอนนั้นไอ้ที่ไปดูที่ที่ยังอยู่ตอน
นี่ไงยังยืนหัวโดอยู่นั่น
นั้น
เออ
อยู่เลย เออพร้อมสิโอ้มันจะแพนอะไรนักหนาวะ
บ้านหลังเก่าตอน นุ่นเด็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
โอเคทีนี้
ไม่ใช่เห็นบางทีมันที่ไปจับปลาใหญ่ที่บ้านพ่อนุ่นบ้านเคยเป็นบ้านนุ่น
เออ เฮ้ปิดไป
อืม
โอเคไฟเปิดแล้วเพราะนั้นคงจะไม่มีขั้นแรกเราต้องเตรียมกล้องก่อน
เป็น
นี่หวีดูดิเลือดกระฉูดเลือดสาด
นี้โอเคเข้าไปอยู่ตรงนี้โอเคนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ว่าดูดิดูมันดู
Get ceremony มันแปลว่าอะไรวะ
ไม่กล้าคุยมันจะมี
เนี่ยรู้ไหมว่าเขาว่า ceremony แปลว่าอะไร
คือไม่ก่อนนะ
เจโมนี่
เออ ใช่โอเคทีนี้ก็เหลือ
แล้วลูกเล็บ
มันก็เหลือเนี่ยเทียนอะเอาเทียนมาใส่ นี่เทียนเอาเทียนไข
พี่ก็เปลี่ยนอย่างอื่นไปก่อนนะ
มาเลยพ่อแม่พี่น้องทีนี้ถึงวิธีบูชาซาตานเทียนสุดท้าย โอเคสดเอามันยำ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 เอาเนี่ยไม่วางอ่ะ เทียนนั่นสุดท้ายนี่ไงแต่ละ ไอ้นามันเนาะ ก็ไม่โนมันโนอันนามันนาให้เชียวนี่ไงมาละ อยู่นี้เลยนั่นน่ะ อุ้ย น้ำตัวอะไรวะนั่นน่ะ เหมือนอะไรอ่ะ อัม ไม่อัมโซคูแล้วเนี่ย เดี๋ยวบอกให้ฟังมันจะมีเวลาจำกัดอยู่ให้ล่อมันอะไปตรงกล้อง เดี๋ยว เนี่ยให้ล่อ นี่ไง ดูเนี่ยล่อมไปที่กล้อง
กล้องกล้อง
เออ
นี่ไง กดอะไรต่อต้องกดอะไรไหม
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
น่ะ
ล่อมไปเลย
แม่
นี่
ชำระบาปเป็นการโชว์นม
แม่แต่งห้องนึง
เอามาชำระบาปเป็นการโชว์นมให้ทุกคนดู
นี่ไงมัน สิ
เพราะมันไม่เห็นโดนเลย
นี่ไงมันโดนแล้ว ตอนนี้มันกำลังโกรธมันกำลังคลั่ง แล้วเข้าพลังโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าทำไรอย่าทำไรอย่าพังโอ้ยมาเร็ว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 มานี่ มานี่มานี่เออ ทำเสียงทำเสียง มานี่มานี่ อันนี้ มันกำลังพังกล้องพังกล้องที่ไม่มีอยู่จริง
หมาหน่อย หมาหน่อย
มาเร็ว
หมาหน่อย
โอ้ย ตายแล้วมาเร็ว มาเร็ว มานี่มานี่ มานี่มานี่เร็วเร็วโอ้ยหายแล้วแล้วสิ ตายแล้วกลับมาใหม่ เฮ้ยไม่ถูกเลยตรงนั้นน่ะมาเร็ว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 เนี่ย เขาเลยเขาให้ เร็วมาเร็วเร็วหาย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 เฉาะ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 สิ โอ้ยเฉาะสิเร็วเข้า เสร็จแล้วเป็นไงมั่ง
9 9
ตอนนี้ปีศาจตอนนี้น้องน้อยกำลังเอาไอ้น้องน้อยไปตรงนี้เอาน้องน้อยไม่จูเนียร์ไม่จูเนียร์จูเนียร์โดนเผา โอ้ยนี่ไงน้องน้อยกำลังทรมาน ตอนนี้น้องน้อยกำลังทรมานเฮ้ยนั่นใครอ่ะ โอ้ย
แม่
มา นั่นมันไม่เต้นเลยนะ โอ้ฉันเสียมารยาทขนาดนี้ได้ไงที่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ เนี่ยชื่อฉันไม่สำคัญขนาดไหนหรอกนะ
What is
แต่มันมากกว่าการที่เธอเข้ามาและก็ทำลายทุกอย่าง เธอหนีไม่ได้จนกว่าเธอจะเข้าใจ
6
ดังนั้นเธอเป็นของฉัน
9
เด็กๆจับมัน
Get 'em, boys.
โอ้ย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  มา มาแล้วพ่อแม่พี่น้องทีเดียวทำเสียงของพืช โอ้ย นี่กำลังจะจับมา หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นทั้งคู่อีกเลย นี่ไงเราเข้ามาอยู่ใน เอามาเรียกว่าอะไรเอาคาทรัสแล้วเรียบร้อยมันคือคุกผีสิงที่ถ้าเกิด
Wakey.
อุ้ยทำไมหน้ากากก็เปลี่ยนไป
Welcome to your new home.
นี่คือบ้านใหม่ของเธอนี่
A hidden section inside the asylum
อาลัมแห่งนี้และไม่มีใครที่จะหาเธอ
where no one is gonna find you.
เจออีกเลย โอ้ย
Everything you do from now on will determine what I will do to you.
ไม่ทำอะไร ต่อ
1 2
But I will try
ฉันไม่ทำ
3 ไม่
อะไรขึ้นอีก
ขออีกใบหนึ่งได้ไหม
49
บอดมีคนหนีไปได้เหรอ
1
อันเนี้ยนะ แล้วเรายืนบื้ออะไรอ่ะจับพวกมัน
ท่องกลับกันก็ได้นี่ 94 ก็ได้
I'll come back for you later.
กลับมา
They just leave the door open?
ชอบเกลียดเสียงตัวเองชิบหายเลย ประตูเปิดเอาไว้อะ อ้าว
I should try to escape,
เราต้องหาทางออกไปได้ แต่
but I better don't get caught by any guards.
ครั้งนี้ ถูกจับโดยอากาศ
2 7 2 3 144
อย่าเหยียบแก้วถ้าเจอการ์ดให้ซ่อนแล้วพอ
10
ไอ้การ์ดวิ่งเข้ามามันจะมีสัญญาณว่าให้ซ่อนได้แล้วนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
Has to be a way out of here.
เอ้ยแล้วทำไม I am so cooling อยู่ข้างนอกอะ
7 8 12 7
หาทางที่ออกไป อ้าวแล้วทำไม
สองเจ็ดหนึ่ง
อ้าวทำไมกูอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
สาม
เจ็ดสอง
การ์ดการ์ดการ์ด
เจ็ดสามผิด
ใจที่หนึ่ง
ก็เริ่มที่12:05สิ
2 5 6 7 2 6 7 3 2 7 8 4
แล้วประเด็นคือย้ายไม่อยู่เอาใหม่ฮะเอาใหม่เมื่อกี้เจอการค้างนิดนึงแล้วตอนนี้จูเนียร์ไม่อยู่กับเราแล้วนะ ว่าขอเวลากันละ กัน
They just leave the door open?
ก็ปล่อยให้ประตูเปิดหรืองั้นเหรอ แม่ โอ้ยเขาจะขึ้นมา แล้ว
I should try to escape, but I better don't get caught by any guards. There has to be a way out of here.
โอ้ย เราซ่อนนี่ทำไมโอเคผ่านว่ะ โอเคเราออกมาแล้วเราก็ เฮ้ยทางตัน เราก็ตายโอ้ มีทางซ่อนได้ไหมทันไหมโอเคทันนะ ออกมาแล้วใช่ไหม นี่กาดอยู่ไหนวะ เฮ้ยเก็บแบตเตอรี่ได้แล้ว เอ๊ะ กาดโอเคกาดอยู่ข้างล่างใช่ไหม ไม่สน โอเคซ่อนได้ไหมโอเคซ่อนได้ โอเคตอน เข้าไปข้างล่างอะมันจะมี ยังเข้าไปใหญ่เลย ห้องล็อกอีกโอ้ชีวิต
No! Another door is locked and blocked with planks. Damn it!
ห้องล็อกอีกชีวิตเอ้ย ต้องรออีกประมาณ3 ปีโอเคทีนี้เราก็ต้องหา crowbar สามชั้นสามโอเคมันอยู่ตรงนี้แล้ว รอ crowbar ได้อยู่ชั้น3แล้วมาแล้วดีเลย โอ้ย ตรงไหนวะ โอ้ โอเคน่าจะไปแล้ว โอ้ โอ้ยมีแก้ว
ฮะ ทำไมแบตหมดอ่ะ
นี่เจอแล้วโจโคบาแล้ว เก็บเข้าไปอยู่ในกระเป๋า โอเคนี่มันเกิดมากูตาย โอเคเรากลับมาจุดเกิดแล้วใช่ไหม และอาการที่ว่ามันจะอยู่ชั้น3
เสียงทำไมอ่ะ
มีนี่แม่งเลย โอเคนี่เราเข้าไปตรงนี้ เข้าไปแล้ว เปิด we go อันนี้เป็นกุญแจตรงนี้ ไปกันเลย
Hey,
เฮ้ย
are you there?
นี่ไหม เปิดสิ
Larry? Larry?
นี่ไงอ่ะ
เฮ้ย เราจะทำอะไรต่อดี อ๋อต้องหาหนังสือมาวาง
Some books are missing.
หนังสือหายไป นี่คือนี่เราเจอบล็อก3แล้ว บล็อก3ก็อยู่ตรงนี้ โอเคอันนี้ใส่เข้าไปก็ต้องหาบล็อกอื่นอีก นี่เจอ นี่คอลเลกชัน เจ้านี่ก็เดิน วนมาแล้วมันไม่เห็นวนเลย เอ้ย ไม่ใช้ไฟ ถ้าเกิดหาวันนี้ไม่เจอเธอมันอยู่ข้างนอกก็ดี จริงไหม เอาไม่มีเพื่อนให้ตอบอีกโอ้ยชีวิต อยู่ตรงไหนวะไอ้หนังสือที่เหลือน่าจะอยู่ในนี้มั้ง
นะ ฝรั่งแท้
อย่า
มันก็เปิดไฟได้นี่ โอเคเป็นความเร็วหมดเลยนะสรุป
บาย เร็ว
ไม่ใช่ต้องจะหาทางออกเปิดวะ
เร็วเร็ว
This seems like a way out of here.
นี่ ไงนี่ไงเจอ
เนี่ย
อันนี้คือเราต้องหาไอ้ screwdriver เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ห้อง ไฟเปิดนี้ อยู่ในห้อง มันเรียกว่าอะไรวะ ห้องออฟฟิศอะมันอยู่ตรงไหนอะ นี่เจอแล้ว screwdriver ไอ้ screwdriver อยู่ตรงไหนวะ นี่เจอแล้ว screwdriver อ๋อไม่ใช่นี่นี่อ๋อนี่เปิดตรงนี้ office key ออกแล้วก็แทน screwdriver มาจ้าฉันมาแล้วจ้ะ ให้รู้ นี่ออกมาจากห้องนี้เลย โอเคห้องนี้ห้องไหนวะห้องนี้เจอแล้วนี่ไง screwdriver ไดน็อต1 2 3 4โอเค ย่องไป เติมแบตก่อน
ชื่อ
มันขึ้นเหรอ
Are you kidding me?
แย่งฉันเรื่องไงเนี่ย 9
It sounds like guards are
เสียงเรือกากกำลังอยู่นี่ไงเจอแล้ว ตัวแดงๆเนี่ยอย่าไปอยู่ใต้แดงๆ เฮ้ยตอนนี้ไม่มีแดงๆแล้วก็ออกไป โอ้ยนี่ไงตรงนี้ยังมีแดงๆอยู่
ไซโยนาร่า
นี่ไง
มา
ทำไมเสียงมัน
ขอลงข้างล่างได้ไหม
ไม่ใช่แบบพอผ่านไปแล้วมันจะแดงพอดีนะ รอครับโอเคผ่านไปแล้วแล้วสรุปไม่แดงฮะ แดงแล้ว ทำไมเสียง ฮืออยู่ได้มันเป็นพึ่งยังไงวะ เนี่ยตรงนี้มัน หึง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 อยู่เนี่ย นี่ไงเนี่ยตรงนี้กำลังหึงหึงอยู่เลยเนี่ย นี่คือทางนี้ใช่ไหม นี่ไงกำลังหึงหึงอยู่พอดี เอ้ยมึงสิหึงหึงหึงหาแมงบ่ฮะ โอ้ย มึงจะหึงหึงหึงอะไรนักหนาวะ มึงกาดหรือว่าพึ่งเนี่ย โอเคก็น่าจะ เขาน่าจะเกาะตรงนี้ เอาไม่ใช่ตรงนี้โอ้ย เราต้องติดอยู่ในเขากดอีก โดนกาดงับแล้ว นี่เจออยู่เนี่ย หน้าตัวนั้นอยู่ผมไม่ตอบนี่หรอกโอเค ทีนี้ โอเคมันตัวนั้นอยู่ เกมนี้ฝึกการคนใจเย็นได้ดีเลย มั้งนะ เรื่อยตรงนี้อาจจะถึงก็ได้ เพราะนั้นเราเดินมาก็ เดี๋ยวนี้อ่ะ อันนั้นเป็นทางนี้แหละ โอ้มันจะหึงหึงหึง โอเคเสร็จละ นี่แล้วโอเค นี่เรา อ๋อ ออกมาแล้ว เอ้ยใครอะ เฮ้ยแลรี่แลรี่ ทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ย งอมากเลย โอ้ยเขา นี่เพิ่งอยู่นี่ มาแล้ว นะครับเรามีปัญหาแล้ว ผมรู้แล้วจะบอกแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน มันอยู่แล้วแต่ว่าการปล่อยให้ประตูมันเปิดขึ้น จริงดิ นะก็คือเขาออกไปเมื่อไหร่ ครับเราจบเหแน่ แต่ว่าท่าน ไม่มีการแต่ ท่าน อุ้ย ตก ไป เอาไงไม่แลรี่แลรี่กำลังกายร่าง แลรี่กับทศกัณฐ์ ไอ้ กับทศกัณฐ์นี่เราจะเปิดโป เออ เอ้ยต้องเปิดโปรนี่ก็ต้องเปิดโปร โอเค โดด นี่โดดแบบ The Matrix โดดแบบพระเอกหนังจีน อุ้ย เออ นี่ เดินเข้าไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ นี่กระโดดกระโดดนี่เจียว จ้า นี่กระโดดแบบอย่างตึงอ่ะ เฮ้ยนี่เอ้ยนี่ข้างหน้าหลัง เฮ้ยอะไรกดกดกดไปเลยกดไปเลยโอ้โหไม่ทันอ่ะเร็วๆได้แล้ว
อะไรอ่ะ
เข้าไป อ่า อ่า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  อ่า นี่ไม่ใช่จุดจบของโลกนี้แล้ว ทำไมอันนี้ถูกเป็นอย่างนี้เนี่ย เออ
แล้วทำไมแบต
จบ
ที่นอกมันลดลงอ่ะ
chapter 1 จบ chapter 1 โอเคเกมนี้น่าจะจบแล้วล่ะดูทรง เอาละและนี่ก็คือจบของจุดจบของเกม Dark Echo หรือเสียงสะท้อนแห่งความตายแล้วผมแล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด